สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เราพบกันในช่วงสาวดี
รีวิวครับ
ท่านผู้ชมครับ JBL เปิด Product ใหม่ในตระกูล Party Box Series
แน่นอนฮะ
นะก่อนหน้านี้เป็นไงเขาก็เปิดตัว Ultimate ล่าสุดใช่ไหม
ตัวใหญ่ๆนะ
โอ้นึกว่าเข็นตู้เย็นท่านผู้ชมนะฮะและคราวนี้เขาก็เอาใจคนที่ชอบไซส์เล็กลงมาบ้าง
<laughs> ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีแบตเตอรี่ท่านผู้ชมนี่เลยที่อยู่ตรงหน้าพี่เทพและผมนะฮะตรงนี้ก่อนเลยนี่ชื่อว่าอะไร
อืม ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ JBL Partybox Club 120 ครับ
เฮ้ยมีคำว่าคลับเพิ่มเข้ามานะ
น่าสนใจ
เอ้ยมีนัยยะอะไรไหมท่านผู้ชมในฝั่งผมบ้างตัวนี้นี่คือ JBL Partybox Stage 320
นะมีคำว่า stage ด้วย
โอ้โหจะให้พูดให้ชัดกว่าโฆษณาสมัยก่อนสตาล
น้ำมันเครื่อง
เฮ้ยท่านผู้ชมครับ JBL เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาขึ้นมานะฮะสำหรับโมเดลใหม่นะ
<laughs> ครับ
มีความแตกต่างกันพอสมควรนะท่านผู้ชมผมและพี่เทพสรุปให้แบบนี้ดีกว่าอะไรที่สะดุดตาบ้างในเรื่องของสิ่งที่มันแปลกไปสิ่งที่เป็นไฮไลท์พูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
อ่ะ ครับ อือฮึ
ภาพรวมของทั้ง2โมเดลนี้เลยผมพูดภาพรวมก่อนพี่เทพแล้วค่อยไปเจาะกันทีละตัวท่านผู้ชม
ครับครับครับ ได้ครับ
นะฮะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นนะฟีเจอร์ใหม่ AI Sound Boost
อืม
เฮ้ย
คือยังไงฮะ
คือ AI นี่คือจะไปอยู่ทุกวงการเลยใช่ไหม
แน่นอนฮะ
แม้กระทั่งวงการเครื่องเสียง
เครื่องเสียงก็มาแล้ว AI
ท่านผู้ชม หลักการคร่าวๆเท่าที่เข้าใจได้เนี่ย AI ต้องบอกว่าเป็นอัลกอริทึมที่คิดเองได้เป็นปัญญาประดิษฐ์
แบบ อัจฉริยะ
อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะคือเขาคิดเองได้และเมื่อมาสิงสถิตอยู่ใน
<laughs> สิงสถิตอยู่ในเครื่องเสียง
<laughs> ลำโพงนะท่านผู้ชมนะ
อ่า
JBL เนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นดูเบื้องต้นน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาปรับ EQ ให้เหมาะสมกับแนวเพลงนั้นๆ
อื
ประมาณว่าเขาจะฟังเพลงแล้วเขาก็ analyze แบบว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงสไตล์ไหนเป็นแดนซ์เป็นป๊อปเป็นแจ๊สเป็นแบบว่าฮิปฮอปเป็น
ม อ๋อ มีความฉลาด
อะไรอย่างนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมลองตัดสินด้วยหูท่านผู้ชมดูนะ
อืมอืมอืม
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 เนี่ย
5.3 อืม
หรือว่า 5.4 ผมยังข้อมูลไม่อัปเดตนะท่านผู้ชมนะอ่ะแต่ว่ามันจะมีคำอยู่คำตามท้ายอยู่ผมขอพูดถึง
ครับ
Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 LE Audio ก่อน
อืม LE Audio น่าสนใจครับ
Low Energy
Low Energy พลังงานต่ำ
LE อ่ะ คือเท่าที่ผมหาข้อมูลได้ท่านผู้ชมนะจากระยะเวลาอันสั้นนะเขาบอกว่ามันทำให้ใช้พลังงานน้อยลงในขณะที่ยังได้คุณภาพไฟล์เสียงในคุณภาพสูงเหมือนเดิม
โอ้เหมือนลำโพงรักโลกยังไงไม่รู้นะเนี่ย
นะ ถูกต้องเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
Bluetooth แบบคลาสสิกกับ Bluetooth แบบ LE เนี่ย Low Energy เนี่ยท่านผู้ชมนะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มันยังมีฟีเจอร์เขาเรียกว่า Aura Cast
อ่ะอันนี้คือยังไงฮะ
ผมออกเสียงถูกไหมไม่รู้ท่านผู้ชมนะฟังก์ชันนี้มันทำให้เราสามารถที่จะ stream มือถือจากเครื่องเดียว
อืม
ไปดังอย่าง device หรืออุปกรณ์หลายๆจุดได้ในเวลาเดียวกันเหมือนกับเรากระจายเสียงวิทยุ
อ๋อ อ๋อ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 
แต่มันเป็นบลูทูธ
ครับ
ปกติบลูทูธเนี่ยเราก็ต้องแบบ1โทรศัพท์1 device 1ลำโพงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เรา1โทรศัพท์เราจะ stream ไปที่ลำโพง2ใบ3ใบ 10 เห็นเขาบอกว่าไม่จำกัดจำนวนด้วยนะในระยะที่พื้นที่ในระยะที่รัศมีของบลูทูธส่งถึง
1 2 3 4 5อะไรอย่างงี้ไป โอ้
ท่านผู้ชมแต่ทีนี้มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันยังไงเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันนะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจมีอะไรอีกบ้างนะฮะเดี๋ยวไปโฟกัสทีละตัวเลยดีกว่าว่ามีอะไรพิเศษเข้ามาบ้าง
อือฮึ
นะฮะ เอาละครับมาโฟกัสใกล้ๆเลยตัวนี้นะฮะด้านหน้าของเจ้า Club 120ท่านผู้ชมพี่เทพชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยด้านหน้า
ครับผม ได้ครับ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างจับผิดภาพกันหน่อยอย่างแรกเลยเอาในเรื่องของ lighting ก่อน
Lighting
lighting ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมแปลกใจนิดนึงนะคือในส่วนของไฟที่เป็นรูป Infinity โอเคคงเดิมปรับอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูในแอปนะครับผม
อือฮึ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยในส่วนของไฟวงแหวน light ring ที่เป็นในส่วนของ tweeter มันหายไปนะ
อ้าว
เอ้าทำไมล่ะเขาขยับ
อ๋อ
tweeter ขึ้นข้างบน
อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ
เหตุผลที่ JBL ขยับ tweeter ขึ้นข้างบนนั่นเป็นเพราะว่าเขานะฮะวิจัยมาแล้วเขา research มาแล้วบอกว่า
ครับ
ตู้ party box เนี่ยไม่มีใครนอนเลย
ก็คือตั้งแบบนี้เสียงดี
เขาก็เลยเนี่ยเอา tweeter ขึ้นข้างบนหน่อยเสียงมันจะได้แบบว่า bright bright สว่างสว่างหน่อย
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะเอาไฟ light ring ที่ตัว tweeter ออกนะไฟกลมๆน้อยๆเป็นลูกตานะ
ครับ อ่า ใช่ครับ
หายไป แต่ JBL ก็ทดแทนด้วยอะไรรู้ไหมทดแทนด้วยในส่วนของไฟที่เป็นนี่เลยไฟแฟลชและที่เป็นไฟ strobe ที่เป็น Starry Light
อ๋อเห็น
ทีนี้ในส่วนของดอกลำโพงมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอะไรบ้างเปล่า
โอเคในส่วนของ Club 120นะฮะเริ่มจากวูฟเฟอร์ก่อน
ครับผม
5.25
เลขที่ออกเลขที่เดิมนะ
ถูกต้องครับ
tweeter ล่ะ
Tweeter ครับ 2.25 ครับ
เพราะฉะนั้นกำลังขับก็คงอยู่ที่
160 ครับ
ทีนี้นะครับมาดูด้านข้างกันบ้าง
ครับ
เล่นเกมจับผิดภาพอีกครั้งเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่น 110 เมื่อสักครู่ด้านหน้านี่ต่างกันแล้วเรื่อง
อ่ะ ครับผม
lighting ใช่ไหมตำแหน่ง tweeter ใช่ไหมด้านข้างอะไรไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ในส่วนของ grip ยางด้านข้างนะผู้ชม
อ๋อแน่นอนไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
นี่ มันหายไป อย่างที่บอกครับ JBL เขาวิจัยมาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยคนเขาใช้แต่แนวตั้งสำหรับ party box ตั้งอย่างเดียวเขาจะไม่จับนอนทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาไงเขาก็เลยเอาตัวยางที่เป็น
อือฮึ
rubber ด้านข้างออกแล้วเขาก็นี่เลยนี่ตีเป็นแบบนี้เห็นไหมื
อ ม
ตีเป็นสกรีนข้างๆแบบนี้
ครับผม
นะท่านผู้ชมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งและนี่ก็คือด้านหลังของเจ้า Club 120 ไปดูใกล้ๆมีอะไรพิเศษนี่เพจด้านหลังของเขาเป็นแผ่นยางเช่นเคย
ครับ
นี่ไง
นี่
มีไฟมาแล้วท่านผู้ชม
มีไฟครับ
ช่วยได้ยามค่ำคืนอันมืดมิดนะ Input 1 Input 2 Input 1 ไมค์
ครับ
Input 2 กีตาร์ Select ได้ Select ได้ว่าจะเป็นไมค์หรือเป็น Instrument Input นะฮะ
ครับ
USB 5 โวลต์ 2.1 แอมป์ไว้ชาร์จ
อือฮึ
Auxiliary In นะครับแล้วก็ช่อง
ครับ
Daisy Chain Link ตู้ท่านผู้ชมมาดูในส่วนของแบตเตอรี่ดีกว่าหัวใจสำคัญนะฮะของซีรีส์คราวนี้เลยเขา
ครับ อืม
ทำให้มันเปลี่ยนแบตได้ฟึบดึงออกมาเลยนี่
อ๋อถอดออกมาได
เมื่อสักครู่ยังไม่ถอดเพราะว่าผมรีวิวอยู่
้ ครับ
ท่านผู้ชมแบตหน้าตาแบบนี้เล็กๆน่ารักแบบนี้เห็นอย่างนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง12
อือฮึ
ชั่วโมง ในการชาร์จหนึ่งครั้งใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 3.5 ชั่วโมง
3.5
แต่อย่ากระนั้นเลย JBL เขาทำระบบ Fast Charge เข้ามาละ
Fast Charge
ชาร์จเพียงแค่ 10 นาที ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง
80 นาทีที่โอ้โห
ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ port ระบายลมนะฮะ แล้วก็เป็นในจุดของนี่เห็นไหมจุดต่อปลั๊กไฟนั่นเอง นี่ฮะเรามาอยู่ที่ด้านบนของเจ้าคลับ 120 นะฮะเหมือนเดิมแล้วมั้ง
ครับ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนส
มาดูกันท่านผู้ชม
ิ
volume ใช่ไหม volume ในส่วนของความดังเบาปุ่ม play ปุ่ม
ครับ อือฮึ
pause นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ปรับรูปแบบของ Lighting
Lighting
ใช่ไหมแล้วก็จะเปิดจะปิด Lighting อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง
อ่าฮะ
ระดับแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
Bluetooth นะสามเหลี่ยมเมอร์มิวดา
อืม ใช่เหรอ
เฮ้ย <laughs> ท่านผู้ชมนะฮะมันเป็นฟังก์ชันที่ผมลองเล่นกับพี่เทพแล้วมันส่งสัญญาณมันเชื่อมไปยังตู้ PartyBox ใบอื่นใบที่2ใบที่3 ใบที่4ข้ามรุ่นก็ได้
อีกใบหนึ่ง ครับ
นี่คือผมลองกับเจ้า320นะท่านผู้ชมนะ
อืม อ่า
กดตัวนี้1ครั้งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปกดใบที่2มันก็จะเชื่อมกัน
เชื่อมต่อกันเลย
ผมลองแล้วนะมันเป็น mono นะ
จะเป็นเสียงแบบโมโน
เข้าท่าอยู่ท่านผู้ชมนะ
ครับผมครับ
ผมอ่านใน manual มันเขียนเป็น multi speaker connection อะไรแบบนี้
ครับผม
ท่านผู้ชม bass boost 2ระดับเช่นเคย
เหมือนเดิมครับผม
แล้วตรงเนี้ยนี่เลยเป็น
อ่า
sound pad เข้ามามี sound pad ให้เล่นแล้วท่านผู้ชม
เป็นโหมดดีเจ
Let's party!
โอเค
นี่ไงอันนี้
ครับ
มีลูกเล่นให้เล่นแล้วนะกับรุ่นเล็กนะนี่อะไรนี่ฮึบ
นี่
ที่หิ้วปิ่นโต
ที่หิ้วครับที่หิ้วของลำโพง
<laughs> ท่านผู้ชมเห็นไหม PartyBox
อันนี้สวยดีเนาะอันเนี้ย
เข้าท่าดีเหมือนกัน
อันนี้สวยดี
มาอยู่ในส่วนที่พี่เทพชอบมาก
อ้าว
นั่นก็คือบั้นท้ายนั่นเองเฮ้
ด้านล่างของตู้
<laughs> นี่เลยท่านผู้ชมเปิดฝาฮึบ
นี่ไง
ใส่ขาตั้งได้ครับ
ใส่ขาตั้งได้
แค่นี้แหละฮะที่อยากบอกในส่วนของน้ำหนักตัวไม่พูดถึงไม่ได้
ครับผม
เท่าไหร่พี่เทพ
14.1 กิโลกรัมครับ
ครับมาชมเจ้าสตาร์320กันใกล้ๆ
Stage ก็พอแล้วครับ
ด้านหน้านะฮะ lighting
ครับ
เปรียบเทียบกับเจ้า310นะผู้ชม
อือฮึ
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเฮ้ย flash light มันหายไปนะ
เวลาเปิดเพลง
ที่มันเป็นสี่มุมเมืองอะด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวา
ครับ
เอ๊ะแต่เห็นว่าเขาบอกว่าเขาแทนด้วย starry light นะก็คือเป็นเหมือนไฟแฟลชกระพริบเล็กๆๆๆเดี๋ยวเราใส่
อืม ครับ
footage ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพก่อนแล้วไฟแฟลชตรงนี้เหมือนเปลี่ยนสีได้ด้วยนะในเรื่องของดอกลำโพงเป็นยังไงบ้าง
ดอกลำโพงของ Stage 320 นะครับ
ครับผม
วูฟเฟอร์เนี่ยก็ยังเป็น 6.5 นิ้วคูณ2อยู่ฮะ
เหมือนเดิม
ครับแต่ว่า tweeter ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น1นิ้ว2ดอกครับ
เฮ้ยเล็กลงนี่
ครับ
ของเดิมเหมือนจะ2นิ้วกว่า 2.25 อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
ของเจ้า310นะท่านผู้ชมแต่การที่ tweeter เล็กลงนะผมว่า JBL ย่อมมีความหมายนะ
ครับผม
มันจะไปผันไปกับเรื่องของอะไรที่เขาบอกมีพวก AI boost อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรอย่าง
นอกจากเรื่องของดอกลำโพงแล้วกำลังวัตต์ล่ะกำลังวัตต์เปลี่ยนไปไหม
ตัวนี้ก็240วัตต์ครับ
เอาเท่าเดิมนะ
ครับ
ดูข้างๆที่ข้างๆอ่ะมา
ครับครับครับ
เช่นเคย
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกไปว่า เฮ้ยเขาเอาตัวคลิปยางออกนะครับนะแล้วก็เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ปั๊มขึ้นรูปแบบนี้เลยล้อดูสวยขึ้นนะดู
ล้อดูสวยขึ้นอ๋อมี
ท่านผู้ชมนะ
ABS ด้วย
เอาละครับแล้วนี่คือด้านหลังของเจ้า Stage 320 นะครับ
ครับ
อ่ะมาดูที่ plate ด้านหลังก่อน Input 1 Input 2อ้าว Input 1 Volume ไปไหนมันไปอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม
อ๋อครับผม
นะไม่ต้องแปลกใจนะฮะในส่วนของ Channel 2 เช่นเคยเห็นมา select ได้จะเป็นไมค์หรือเป็นกีตาร์ปรับ Volume ได้ปรับ Gain Sensitivity ได้เช่นเคยชาร์จไฟ aux in Daisy Chain นะครับพามาโฟกัสใกล้ๆในส่วนของแบตเตอรี่
อืม
นี่ไงโอ้โหมันดีมากมันสามารถที่จะ
เป็นไงฮะ
replace ได้มันเปลี่ยนก้อนได้นะผู้ชมนี่ให้เห็นชัดๆก่อนนี่
อื
ฟังตรงนี้ให้เห็นนะเงยให้เห็นแสงก่อนเขาปฏิวัติซีรีส์ตัวเองเลย
ม ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
ถอดได้เปลี่ยนได้
ถอดเปลี่ยนแบตได้แปลว่าเราซื้อแบตสำรองได้นะ320เนี่ยคือใช้งานต่อเนื่องยาวนานเนี่ย18 ชั่วโมง
18ชั่วโมง
ในสเปคนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
การชาร์จ1ครั้งก็3ชั่วโมง
ประมาณ3ชั่วโมง
แหมมันก็รอนานนะเพราะฉะนั้น
ครับ
JBL เขาก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมาท่านผู้ชม Fast Charge
Fast charge
ชาร์จ10 นาทีใช้งานได้ถึง 2ชั่วโมง
2 ชั่วโมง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 โอ้โห
เราสองคนตื่นเต้นกันกับเรื่อง fast charge มากเลยคืออยากให้มานานแล้วครับใน
ครับ
Party Box อ่ะและถัดลงมาครับด้านนี้ก็เป็นในส่วนของ port ระบายลมนั่นเองจุดเสียบปลั๊กไฟและแถมให้ความพิเศษของ300ซีรีส์ก็คือมีล้อหมุนนั่นเองและนี่ก็คือด้านบนของเจ้า Stage 320ท่านผู้ชมมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
อลังการ อลังการมาก
Volume ใช่ไหมปุ่ม play ปุ่ม
ครับ
pause เหมือนเดิมเปิดปิดเครื่องระดับแบตเตอรี่บลูทูธสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอธิบายไปแล้ว
เปิดปิด ครับ
bass boost ปิดซะก่อนนี้เลย
อืม
ตัวปรับรูปแบบของ Lighting มาตรงนี้มี
Writing
Sound Pad
อ่ะ
3 จุดเช่นเดียวกัน
เหมือนกัน
นะท่านผู้ชมนะกดทีนึงนี่เมื่อ
อ่ะ
Let's party!
แหมเหมือนกันรู้สึกดังขึ้นด้วยว่าตู้มันใหญ่ขึ้น
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะท่านผู้ชมจริงๆขึ้นอยู่กับ volume แฮ
อ่า
และนี่เลยครับในส่วนของไมโครโฟนท่านผู้ชม
ครับ
นี่เลยมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเสียบปลั๊กไมโครโฟนเข้าไป
เสียบปลั๊กไมโครโฟนจะมีไฟแบบนี้
นี่ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดบอกเสียหรือเปล่าลองเสียบไมโครโฟนดูก่อนเราก็ปรับได้เลยเพิ่มลดเบสเห็นไหม
ครับผม อ่า
เห็นไหมนี่
เสียงแหลม
เสียงแหลมแล้วก็ Echo F Effect ท่านผู้ชมนะ
Echo ครับ
มันมีระดับให้เห็นด้วยนะผมชอบนะเห็นง่ายดี
ดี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 อันนี้
และตรงนี้ล่ะตรงนี้เป็นส่วนที่ใช้สำหรับวางพวกแท็บเล็ตนะพวกโทรศัพท์ของเราแล้วนี่ก็เป็นตัวคันชักท่านผู้ชมมันไม่เหมือนเดิม
iPad Tablet อัปเกรดมาใหม่
310เนี่ยเขาต้องยกให้สุด
ครับ
แล้วมันก็จะ ดังแกลกคือให้หยุดแล้วก็เข็นลากได้แต่320ก็คิดมาใหม่ละเขาปรับระดับได้จะเอาสูงต่ำแค่ไหนสำหรับระดับของคันชักท่านผู้ชมนี่เห็นไหม
อ่า อ่า อืม ครับ
นะฮะ
มีล็อกอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชม ออกแบบมาได้ดีมากๆชึบเช่นเคยบั้นท้ายของ320นะ
ดีครับ ครับ เช่นเคย ผมชอบมาก
นี่เลยท่านผู้ชมเปิดปุ๊บใส่ขาตั้งได้เช่นเดียวกันและแน่นอนว่าเขาก็มีล้อด้วยนะ
นี่ไงใส่ขาตั้งได้ มีล้อด้วย
ไหลๆลื่นๆเลยครับเรื่องของน้ำหนักกันนิดนึงพี่เทพ
น้ำหนัก ตัวนี้นะ
ว่ามา 320
Stage 320 18.9 กิโลกรัมเท่านั้นครับ
และต้องบอกว่า 2 โมเดลนี้ไม่พลาดนะครับ ยังคงมีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งานเช่นเคยนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง
ครับ
2 โมเดลนี้ยังคงใช้แอปเดิมฮะ JBL Party Box App นั่นเอง นี่ฮะ My Products ครับ นี่ Club 120 แล้วก็ Stage
เตะ 320
320 แต่ทีนี้อยากให้ดูภาพรวมของแอปก่อน นี่ในส่วนของเขาเรียกว่าไงหน้าที่ 2 Party Together ท่านผู้ชม ฟังก์ชันนี้มันสามารถที่จะหา Party Box ตัวใกล้ๆเคียงได้ท่านผู้ชมมันจะเด้งขึ้นมานะว่ามีตัวไหนบ้างอะไรแบบเนี้ยนี่เลยผมแตะตัว
ครับ
120 ก่อนเอาเป็นตัวแม่ก่อน
นั่นไงฮะมีเสียงละ
นี่ไงติ๊กถูกละ จากนั้นติ๊กตัวที่ 2
แอดอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะเปิดเพลงเปิดจากตัวที่
อ่า
connect ตัวแรกเป็นตัวแม่แล้วที่เหลือก็จะเป็น slave เป็นตัวลูก
ครับ
ต่อกันไปแล้วมันก็จะดังเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบโซนออกแนวเป็น mono นะที่ผม test ผมเรียกว่าเป็นโซนไปดูในหน้าแอปดีกว่า
ลักษณะเป็นโมโน
Club 120 แตะเข้าไปมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
อือฮึ
Light Control ที่บอกมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดว่า
อ่า
รูปแบบของไฟที่มันเปลี่ยนไปนะผู้ชม
อือฮึ
เรื่องของสีเนี่ยหรือแบบ preset ของแสงสีเสียง
ครับ
หรือ preset ของแสงนะผู้ชมมันก็จะให้อารมณ์แบบเดิมแหละแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่ความต่างจากรุ่น 120 เราดูตรงนี้เห็นไหมเรากดเรียกได้
110
ว่าจะเปิดไฟรูปแบบไหนเห็นไหมเนี่ยเขาเพิ่มไฟตรงนี้มาเขาเขียนว่าเป็น
อืม
Starry Light นะฮะเห็นไหม หรือผมก็เรียกเป็นไฟแฟลชไฟเม็ดเม็ดเล็กๆอะไรท่านผู้ชมนะ
ครับผม
แล้วก็ด้านบนด้วยนี่ด้านบนก็แถมเข้ามา
อ่า
จริงๆแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟชุดควบคู่กันที่เป็น light bar ไหมด้านบนและด้านล่างนะท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมก็ดูในส่วนของแอปเป็นหลักนะข้างหลังมันจะเบลอหน่อยเพราะว่าเราโฟกัสอยู่ที่โทรศัพท์นั่นเองครับ Effect Lab เขาบอกว่าจะใช้งานเนี่ยมันจะต้อง หมุนก่อนทำให้เป็นแนวนอนก่อนแล้วเราก็ลุยได้เลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็น preset คำพูด
Everybody, put your hands in the air.
ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ย สีม่วงก็จะเป็นในส่วนของ Soundpad และไฮไลท์อยู่ที่ว่ามันสามารถที่จะมีการเติมลูกเล่นได้
อืม
หรือแบบอ่ะ เห็นไหมผมเล่นให้ดูนะ
ครับ
อ้าวพอเป็นน้ำจิ้มเห็นภาพกันต่อมาเช่นเคยครับเป็นส่วนของ Enjoy Music ท่านผู้ชมเราเข้าไป play เพลงของเราได้เข้าใจได้ Top Panel ตรงนี้ที่ผมได้อธิบายไปมันสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะจะมีอยู่3ส่วนใช่ไหมที่เป็นรูปสีฟ้าเป็น preset สีฟ้าสีชมพูสีเหลืองเราเลือกได้ว่าจะให้ปุ่มเนี้ยเป็นเสียงรูปแบบไหนปรับได้ตามใจชอบเลยท่านผู้ชมฮะเห็นไหม เปลี่ยนได้นะครับผม เห็นไหมเปลี่ยนแล้วนะครับผมเนี่ยในส่วนของไมค์120ทำไมมันปรับไม่ได้มันเรียกเข้ามาได้ต้องเสียบไมค์ก่อนท่านผู้ชม
เสียบเรียบร้อย
เห็นไหมพอเสียบปั๊บเนี่ยไฟสว่างขึ้นเราก็จะมา adjust ได้แล้วท่านผู้ชมนะจะเพิ่มจะลดอะไรก็ว่ากันไป ข้างล่าง Equalizer เขาให้มันเป็น preset เลยท่านผู้ชมผมว่าโอเคนะ custom ได้ด้วยไหนดูซิโอ้โหนี่ปรับได้5 band ท่านผู้ชมนะ low mid high นะ เบสเหมือนเดิมฮะเลือกเป็นรูปแบบ deep หรือเป็น punchy ได้นะครับผมจะเอานุ่มๆหรือจะกระแทกอกกันหน่อยต้องยกออกนะท่านผู้ชมนะ Stereo Group ครับ จับคู่กับเจ้า 120 อีกใบหนึ่งในกรณีที่เราต้องการให้เสียงออกมาเป็นรูปแบบของสเตอริโอครับขยับมาดูในส่วนของ 320 กันบ้างท่านผู้ชมต้องบอกว่าก็เหมือนกันเลยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมรูปแบบการจัดการ Lighting นะฮะไมโครโฟนก็ต้องเสียบไมค์ก่อนเช่นเดียวกันท่านผู้ชมนี่ครับ เสียบปั๊บสว่างปุ๊บท่านผู้ชมเข้าไปจัดการได้ที่เหลือเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนะฮะเอาละครับได้เวลาไปทดสอบพลังเสียงกันแล้ว
จัดไปเลยครับ
เดี๋ยวฟังแบบปิด bass boost ก่อน
แน่นอนครับ
Check this out.
ต่อไปเป็นแบบ bass boost ระดับที่ 1ครับผม
ระดับที่ 1 กดครับ
Check this out.
โอเคต่อกันด้วย
ครับ
bass boost ระดับที่2ฮะ
Check this out.
โอเคครับ เอาละครับถึงคิวของเจ้า Stage 320นะเดี๋ยวฟังแบบปิด bass boost ก่อน
ครับ
Woohoo! Check this out.
ต่อไปครับเป็น bass boost ระดับที่1ฮะนี่เลยนี่นะ ต่อไปครับ Bass Boost ระดับที่ 2 ครับผม กดก่อนเลยนะ นี่กลัวเปื้อนนะ
Check this out.
แน่น แน่น โอเคครับ ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างฮะท่านผู้ชม
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าทำคุณภาพเสียงออกมาได้น่าประทับใจเช่นเคย
ครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างให้พี่เทพเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ราคาเริ่มจากตัว JBL Partybox Club 120 นะพูดถึง 110 ก่อนหน้านี้
เท่าไหร่ฮะ
17,900 ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ครับผม
18,900 บาทเท่านั้นเองครับ
เอาเพิ่ม1,000นี่
พันเดียว
เอา320
320พูดถึงตัวก่อนหน้านี้ก่อนไหม
ครับผม 310
310 21,900 บาท
อ๋อแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ 25,900 บาท
เอาขยับขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้ขยับขึ้นมาหน่อยแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะเรียนเชิญเลยที่ช็อปหน้าร้านของเราท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยป้ายยาตัวเองก่อนก็ได้ว่าเราเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์
ครับ แน่นอนครับ
ที่ www.sounddd.shop นั่นเองครับ
ครับผม
ก่อนจบคลิปให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนและทีมงานท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่
สาวดี .shop
sounddd.shop สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ